แล้วก็เริ่มทำการ คาดฟางนะครับ ฟางในแปลง ข้างๆนะครับ คาดปุ๊บก็มาทำขึ้นกองนะครับความกว้างนะครับ ความกว้างกองประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ความกว้างของฐานกองนะครับหนึ่งเมตร โดยประมาณนะ แล้วก็เกลี่ยกันให้เสมอเสมอ แล้วก็มาเอา ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกไปใส่ ตอนนี้รอบนี้เราจะใช้ขี้หมูนะครับ เราก็เทขี้หมูลงชั้นแรกนะครับ แต่ละชั้นความหนาของฟางก็ประมาณคืบฝ่าๆนะครับ แต่ขี้ แต่ว่ามูลสัตว์นี่เราจะไม่ใส่เยอะนะครับ เราเอามาเป็นหัวเชื้อเพื่อให้เกิดการย่อยฟางนะครับ แล้วก็เกลี่ยมูลสัตว์ให้ทั่วๆนะครับ ทำการกระจายให้ทั่วแล้วก็รดน้ำนะครับของชั้นหนึ่งนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ในมูลสัตว์ได้ทำงานนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาฟางมาใส่ทับ ใส่ทับเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ความหนาก็ประมาณคืบฝ่าๆนะครับ พอได้คืบฝ่าๆแล้วก็โรย โรยมูลสัตว์อีกนะครับ ทำเป็นชั้นที่สองเลยนะครับ
ก็
แล้วเราก็รดน้ำนะครับของชั้นที่สอง ให้มูลสัตว์ได้เปียกชุ่มนะครับ รดให้ชุ่มนะครับแล้วก็เป็นชั้นที่สามนะครับ ก็จะใส่ฟางชั้นที่สามชั้นสุดท้ายแล้วครับ
อะไรนะ
แล้วก็โรยมูลสัตว์นะครับ ให้ทั่วนะ ให้ทั่วข้างบนเลยนะครับ ทำการกระจายนะครับเทแล้วก็กระจายกระจายให้เขาหน่อย
พูด
หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยครับรอบนี้
เฮ้ยมึงก็ลมให้มันมีระเบียบเรียบร้อย
กะว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับให้ชุ่มไปเลย
ไปไหนอ่ะ
พอรดชุ่มเสร็จคราวนี้แล้วก็
ทีแรกได้ยินเสียงนึกว่าคน
มีผ้าใบปิดก็ดีนะครับสามวันแรกก็
แล้วไก่
ถ้ามีผ้าใบปิดก็ปิด เพื่อ เป็นการ ให้มูลสัตว์กับฟางนะครับได้เกิดเกิดการหมักให้มันเกิดความร้อนนะครับให้ร้อนระอุ จะทำให้ฟาง หรือว่าปุ๋ยหมักเราเนี่ยย่อยได้เร็วขึ้นนะครับ อ่ารดน้ำเสร็จก็เสร็จขบวนการนะครับผมขอบคุณ